โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทยนะครับวันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับการตัดผมทรง ทรูบล็อกกันนะครับ ก่อนที่จะตัดนะครับเราก็ใช้ตัวหนีบข้างบนก่อนนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับด้านหน้าด้านข้างขวาและก็ด้านซ้ายนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ตัวเบอร์ 0.5 ในการลองขึ้นไปนะครับ จากด้านขวา แล้วก็มาด้านหลังนะครับ โดยการไถปัตเตอร์เลียนไปพร้อมกับนะครับหวีใหญ่นะครับให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ จากด้านหลังเสร็จแล้วก็มาเดินหวีนะครับ พร้อมกับ ตัวรองนะครับมาทางด้านซ้ายต่อเลยนะครับ ตรงไหนที่ยัง ดำอยู่นะครับยังไม่ขาวนวลแล้วก็พยายามไถย้ำนะครับ แล้วก็แนบมาทางด้านซ้ายได้เลยนะครับ อันนี้คือแนบด้านซ้ายให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ โดยเดินไปพร้อมกับ หวีใหญ่นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็จะมาเก็บ รายละเอียดด้านหน้านะครับเก็บรายละเอียดด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง การเก็บรายละเอียดคือใช้หวีใหญ่ในการเก็บนะครับเก็บขอบด้านหน้า เดินปัตเตอร์เลียนพร้อมกับหวีใหญ่เก็บอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้กลมกลืนกันนั่นเอง นะครับดูเป็นตัวอย่างนี่ครับ เนี่ยมาทางด้านขวาต่อนะครับอันนี้คือการเก็บรายละเอียด โดยการใช้หวีใหญ่นะครับ ค่อยๆไถนะครับค่อยๆไถขึ้นไปนะครับ ทำมุม 45 องศานะครับเดินไปพร้อมกับหวีใหญ่ นะครับ ในส่วนตัวนี้ต้องใช้ความนะครับปราณีตความระมัดระวังนะครับถ้าหากว่าเราชำนาญแล้วเราสามารถที่จะทำได้ครับต้องทำบ่อยๆย้ำบ่อยๆหลังจากนั้นก็มาเก็บด้านหลังแล้วก็มาด้านซ้ายกันต่อครับเก็บรายละเอียดนะครับ หลักการตัดง่ายคือจะต้องขาวนวลและก็กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ มันอยู่ในขั้นตอนการเก็บรายละเอียดอยู่นะครับดูการใช้หวีใหญ่ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับในการกันขอบด้านบนนะครับ โดยการวัดระยะนะครับ ให้กลมกลืนกันนะครับ ในส่วนตรงนี้เราก็ต้องส่องกระจกดูกระจกด้วยนะครับ จากด้านหน้าก็มาด้านขวาเลยนะครับ กรีดตามรอยเส้นไว้นะครับเพื่อที่จะได้ กันได้ง่ายนั่นเองนะครับ ทานได้ด้านขวาให้กลมกลืนกัน ในส่วนตัวนี้นะครับในการกันขอบนะทำมุมประมาณ 25 องศานะครับ ค่อยๆเดินไล่มานะครับหลังจากนั้นก็จะเก็บรายละเอียดด้วยหวีเล็กอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นก็จะเก็บด้านหลังนะครับด้านหลังโดยการเดินปัตเตอร์เลียนกันขอบไปพร้อมกับหวีเล็กนะครับ ให้ขาวนวลแล้วก็กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ เสร็จจากด้านหลังแล้วก็มาด้านซ้ายกันต่อนะครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนกันขอบในการเดินในการไล่นะครับ ทำเส้นเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นก็เก็บรายละเอียดหวีเล็กนะครับ หลักการตัดง่ายๆก็คือจะต้องขาวนวลแล้วก็กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ แล้วก็มาเก็บด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปัตเตอร์เลียนตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับปัตเตอร์เลียนกันขอบนะครับ เป็นการวัดระยะหรือว่ากรีดเส้นให้มัน นะครับ ดูดีนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาฉีดน้ำนะครับเพื่อให้เส้นผมนั้นอยู่ทรงนะครับเข้าทรงแล้วก็เข้าที่นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะซอยด้วยนะครับ กรรไกรซอยนั่นเองนะครับโดยการซอย3ระดับนะครับก่อนที่จะปัดลงมานะครับ3ระดับ การซอยนั้นก็เพื่อที่จะให้เส้นผมที่มันหนา จนเกินไปออกนั่นเองเพื่อที่จะให้กลมกลืนกันนั่นเอง โดยการซอยจากด้านหน้านะครับมาด้านขวามือแล้วก็ไปด้านหลังแล้วก็มาด้านซ้ายนะครับ หลักการซอยนะครับ3ระดับนะครับ ยกปัดแล้วก็ตัดนะครับแล้วก็ ลงมานั่นเองคือยกขึ้นก่อนหลังจากนั้นก็ตัดซอย แล้วก็ปัดลงมานะครับ3ลำดับนั่นเองนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้กรรไกรตัดนะครับ ตัดขอบอีกทีหนึ่งนะครับ โดยการตัดให้กลมกลืนกันนะครับ ตัดมาด้านหน้านะครับจากด้านขวามาด้านหน้านะครับ แล้วเราก็จะมาตัดด้านซ้ายกันต่อนะครับ ด้านซ้ายนะครับ ตัดให้เสมอกันให้เท่ากันนั่นเองนะครับ อันนี้คือเก็บรายละเอียดปลายเส้นผมออกนั่นเองครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาซอยมือนะครับโดยการคีบนะครับระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลางคีบหลังจากนั้นเราก็จะตัดด้วย กรรไกรตัดนะครับ โดยการเดินนะครับเดินหวีพร้อมกับ กรรไกรตัดนั่นเองนะครับเดินจากข้างบนมานะครับ ด้านบนเสร็จก็มาด้านขวากันต่อนะครับเก็บปลายเส้นผมออกเล็กน้อยนะครับเพื่อที่จะให้มันกลมกลืนกันนั่นเองครับ ด้านบนมาด้านขวาด้านหลังแล้วก็มาด้านซ้ายกันต่อนะครับโดยการคีบระหว่างนิ้วชี้กับนิ้ว กลางนั่นเองคีบแล้วก็ตัดด้วยกรรไกรตัดนะครับ เมื่อวัด ระยะเสร็จนะครับแล้วก็จะมาตัดด้านหน้านะครับให้กลมกลืนกันกับด้านข้างด้วยนะครับด้านข้างขวาและก็ด้านข้างซ้ายด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะซับแป้งอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมาเก็บรายละเอียดให้กลมกลืนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการใช้หวีใหญ่นะครับในการลองขึ้นไปนะครับเก็บด้วยปัตตาเลี่ยน นั่นเองนะครับ คือให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับคือความละเอียดที่มัน นะครับไม่กลมกลืนกันหรือที่เส้นผมเส้นไหนที่มันชี้นะครับเราก็มาเก็บนะครับ จากด้านขวานะครับมา ด้านหลังแล้วก็ไปด้านซ้ายกันต่อนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็จะ ใช้ตัวหนีบเส้นผมลูกค้าไว้นะครับหลังจากนั้นเราก็จะใช้ ครีมนวดนะครับหรือ น้ำยานะครับในการกันนั่นเองนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ลูกค้าเจ็บนั่นเองนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายในการกันขอบนะครับ การ ขอบ ตามแนว ที่เราได้กำหนดขอบไว้นั่นเองนะมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการกันนั่นเองเนื่องจากว่าเราได้ใช้ปัตตาเลี่ยนกันขอบกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กันตามแนวเส้นนะครับ ที่เราได้กำหนดไว้นะครับมันก็จะง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ โดยการกันจากด้านหน้านะครับมาด้านข้างนะครับ นี่คือการด้านข้างนะครับ แล้วก็ไปด้านหลังกันต่อเลยนะครับ การกันคือทำมุม 25 องศานะครับ แล้วก็มากัน นะครับด้านซ้ายกันต่อนะครับตามเส้นที่เราได้กำหนดไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็มากันด้านหน้าต่อนะครับ ให้กลมกลืนกันกับด้านขวานะครับ กันตามเส้น ตามแนวรอยที่เราได้กำหนดไว้นั่นเองนะครับ หลังจากกันเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะมาฉีดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวีผมให้กลมกลืนกันนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมารีวิวให้กับ ทุกท่านทุกคนนะครับ ได้ดูได้ชมกันรอแล้วนะครับ ขอขอบคุณนายแบบของเรานะครับ คือน้อง พรีมนั่นเองนะครับ ที่อนุญาตได้ถ่ายเป็นนายแบบ ชอบทรงนี้ก็อย่าลืมมาตัดได้ที่ร้านจิ๊บแฮร์คัทตัดผมชายซอยวิศวะหลังตลาดศรีเมืองราชบุรีนะครับ อีกร้านหนึ่งก็อยู่ที่นะครับจิ๊บแฮร์คัทถนัดซอย4แยกห้วยไผ่เขาโมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แน่นอนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับศน.จิ๊บก้าวเดินต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
รำทำเพลงเด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม